ทีนี้เราพูดคุยถึงความพร้อมที่ภาครัฐเขาแสดงความมั่นใจมาขนาดนี้
ค่ะ
ว่ามิถุนายนคนไทยที่ลงทะเบียนเนี่ยจะได้ฉีดวัคซีนทุกคนมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่ากับคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วครบ2โดสนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจไปฉีดวัคซีนแล้วหลังฉีดเป็นอย่างไรบ้างวันนี้พูดคุยกันนะครับกับคุณสุภัทราศรีปัจฉิมนะครับตอนนี้พูดคุยกับเราผ่านทางวิดีโอคอลนะครับคุณสุภัทราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่าน
สวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่ผ่านมาเนี่ย
เสียง ผู้ประกาศอาจจะเบานิดนึงค่ะ เพิ่มเสียงได้นะคะ
โอเคค่ะ
อ๋อเบา
โอเค
ได้ค่ะ
นิดนึงใช่ไหมฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราพูดช้าๆเนาะ
เอาทีมงาน
โอเค
ค่ะ
จัดการให้คุณสุภัทราด้วยนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะพูดดังนิดนึงนะฮะที่ผ่านมาครับเราจะเห็นข่าวกันเยอะบางคนก็จะกังวลกันเรื่องฉีดวัคซีนมีผลข้างเคียงมี side effect หรือเปล่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจไปฉีดวัคซีนครับ
อ๋อค่ะ คือในช่วงที่ฉีดอะค่ะ ตอนนั้นคือสมุทรสาครนะบ้านอยู่สมุทรสาครนะคะ แล้วสมุทรสาคร กำลังระบาดเนี่ยวัคซีนก็เข้ามาพอดีพอวัคซีนเข้ามาเนี่ยทางจังหวัดก็มีประกาศนะคะ ให้ประชาชนในกลุ่มก็เริ่มจากบุคลากรทางการแพทย์ก่อนนั่นแหละค่ะที่ได้ฉีดเนาะตามลำดับ แล้วก็ผู้มีความเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวต่างๆ
ครับ
แล้วก็มาที่ บุคคลทั่วไปอย่างเรานะคะ พอมี เริ่มต้นให้ฉีดเนี่ยก็ไม่ได้คิดเยอะค่ะ ไม่ได้คิดเยอะเลยตัดสินใจที่จะฉีดเลย
อืม
เพราะว่าเรามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเราก็ฉีดวัคซีนแบบ โรคอื่นๆน่ะที่เป็นโรคระบาดร้ายแรงอ่ะ มันเป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องกลัวแม้ว่าในช่วงนั้นเองจะมีข่าวว่าฉีดแล้วจะมีอาการมีผลข้างเคียงอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่า
อืม
คือตั้งใจที่ฉีดอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยตั้งแต่ที่ฉีดแล้วเรามองว่าคนทั่วโลกเขาก็ฉีดกันคนส่วนใหญ่เขาก็ฉีดกันมันแล้วเหตุผลอะไรที่เราจะต้องไม่ฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจลงชื่อแล้วก็ได้ไปฉีดค่ะ
ครับ ตอน อืม
ค่ะ
อ๋อครับตอนนั้นสมุทรสาครนี่คือใช่คลัสเตอร์ตลาดกลางกุ้งไหมฮะที่เป็นพื้นที่ตอนนั้นคือเป็นจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเลยใช่ไหมฮะควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นจังหวัดที่สีแดงเข้มค่ะก็เลยให้จริงๆเขาก็ให้พื้นที่ที่มันเป็นจุดแดงเข้มคือในสมุทรสาครเราก็จะแบ่งอีกนะคะแบ่งว่าตำบลนี้อำเภอนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาที่เราอีกทีหนึ่งค่ะซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าตอนที่ลงทะเบียนไปเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยคือเราต้องรับผิดชอบกับตัวเองค่ะแล้วก็รับผิดชอบกับสังคมด้วยนะคะ
ทีนี้ ครับ ครับ
ครับ
คือเราก็เลยตัดสินใจที่จะฉีดวัคซีนโดยไม่มีข้อแม้ค่ะแม้ว่าจริงๆแล้วตัวเองจะมี เขาบอกว่าอะไรล่ะจะแพ้ยานะคะแพ้ยาแพ้พิษแมลง
อืม
แต่โรคประจำตัวไม่มีค่ะก็จะมีเป็นแค่พาหะธาลัสซีเมียซึ่งก็เป็นโรคเกี่ยวกับโรคเลือดจางอะไรเงี้ย
อ
ปืระชาชนในพื้นที่เสี่ยงเองที่เป็นเพื่อนบ้านหรือว่าคนรอบข้างคุณสุภัตราเนี่ยมีใครไหมครับที่กังวลกับการฉีดวัคซีนในวันนั้น
ม
อ๋อมี ค่ะพี่บ๊อบ ก็คุยกับเพื่อนบ้านเนาะเราอยู่แล้วก็คุยกันในไลน์ในกลุ่มหมู่บ้านเนี่ยจะมีหลายกลุ่มนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่า หลายๆคนก็อยากจะฉีด
อืม
ในตอนนั้นบางคนก็ปฏิเสธที่จะฉีดคือเป็นเรื่องธรรมดาของ
ครับ
อืม
ครับ
ปฏิเสธด้วยความที่ว่าเรื่องข่าวแล้วแบบเอ้ยกลัว เอฟเฟกต์หลังจากการฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าใครถามเราก็จะบอกว่า ไปฉีดมาแล้วเข็มแรกนะคะอย่างที่บอกว่าใน Facebook เนี่ยก็จะลงไว้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยอาการมันไม่ได้นี่นะแล้วก็เราก็จะบอกเพื่อนบ้านตามนั้นก็จะแชร์ในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านด้วยนะคะ
อืม
งั้น
ซึ่ง
ช่วยแชร์ให้เราได้ฟังกันหน่อยครับ
ก็อย่างที่บอกว่าก็มีหลายคนที่ไปลงชื่อแล้วก็มีหลายคนที่ยังตัดสินใจอยู่แต่ว่าอยากจะบอกว่าจนมาถึงขณะนี้หลายๆคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจในตอนนั้นก็เสียดายนะคะเพราะว่าตอนนั้นคือโอกาสมันมาแล้วไงคือเราเป็นกลุ่มแรกๆเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้ฉีดนะคะแต่ว่าไม่ได้ลงชื่อ
ครับ ครับ งั้น
ฉีดอะด้วยความที่กลัว
ค่ะ
ฝากคุณสุภัทราแชร์หน่อยครับว่าเข็มแรกมีอาการอะไรยังไงบ้างเหมือนกับการฉีดวัคซีนทั่วไปที่มีไข้ต่ำๆได้หรือเปล่าหรือว่าอาการมันแปลกไปกว่าการฉีดวัคซีนในอดีตที่ผ่านมา
อาการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หลังจากฉีดนะคะหลังจากฉีดแล้วเนี่ยตอนที่ฉีดก็จะถามคุณพยาบาลค่ะว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะคะคุณพยาบาลก็จะบอกว่าจะรู้สึกหน่วงๆที่แขนนิดนึงแล้ว
อืม
ครับ
ก็ตอนที่ฉีดอะค่ะพอวัคซีนเข้าไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกหน่วงๆที่แขน หน่วงที่แขน เหมือนหนักๆอะค่ะแต่ว่าอาการอื่นๆไม่มีซึ่งถ้าเทียบกับวัคซีนที่เราเคยฉีดอย่างเราเคยฉีดวัคซีนบาดทะยักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนฉีดวัคซีนบาดทะยักมันปวดมันระบมกว่าฉีด
อืม
วัคซีนโควิดมากนะคะเพราะว่าตอนนั้นที่ฉีดเนี่ยมันเป็นไข้ค่ะอยู่ 2-3 วันแหละแล้วก็
ครับ
อืม
ตรงเนี้ยเราบวมแดงไปหมดเลยค่ะแต่ตอนที่ฉีดโควิดคือ
อ้อ
ค่ะ
รู้สึกว่าอาการน้อยมาก
อืม
อ๋อ
น้อยมากนะคะแม้ว่าจะเป็นคนที่แพ้ยานะแพ้พิษแมลงค่ะ
ครับ
มีอาการแค่วันแรกที่เหมือนเป็นไข้ต่ำๆตอนนอนนะคะ
ครับครับ
ก็กินยาพาราก็ดีขึ้น แล้ววันที่2วันที่3ก็ไม่มีอาการค่ะแต่ว่าแขนอะ
อ๋อ
หน่วงอยู่แต่พอหลายวันไปมันก็เริ่ม อาการก็เริ่มดีขึ้นค่ะอาการหน่วงที่แขนก็ดีขึ้นในช่วงนั้นก็ไม่ได้หยุดงานนะคะ
ดีขึ้นเนาะ อืม
ค่ะ
ครับ
พอฉีดแล้วก็ยังไปทำงานปกติค่ะก็
ค่ะอืม
อ๋อ
ขับรถได้ปกติ
ครับครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นโดยสารขนส่งมวลชนขึ้นรถไฟฟ้าได้ปกติค่ะใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ทีนี้ถามนิดนึงค่ะพี่สุภัตราค่ะเป็นฝ่ายนะคะวัคซีนที่พี่ฉีดเป็นวัคซีนอะไรอะคะพี่
เมื่อ
ฉีดซิโนแวคค่ะ
อ๋อซีโนแวคใช่ไหมคะหลังจากที่รับวัคซีนไปแล้ว2เข็มมีผลยังไงกับการใช้ชีวิตบ้างคะทำให้เรามั่นใจขึ้นไหมคะพี่
ซิโนแวค
จริงๆอยากจะบอกว่า ฉีดวัคซีนแล้วมั่นใจไหมคือมั่นใจค่ะแต่ก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่า ในภาวะแบบนี้ค่ะแม้จะฉีดวัคซีนแล้วอยู่นอกบ้านนะคะก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
อืม
ใส่หน้ากากอนามัยใส่หน้ากากผ้ายังต้องปฏิบัติเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ครับ
ล้างมือบ่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นล้างด้วยสบู่หรือว่าเจลคือทุกอย่างแบบนี้ยังปฏิบัติเหมือนเดิม
ค่ะ
ทั้งก่อนและหลังฉีดวัคซีนนะคะก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็แซวว่า
อืม
ฉีดแล้วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าเราไม่อยากทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนหรอกคือดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจาก
อืม
ดีกว่า
ค่ะ
อันนั้นดีที่สุด
ไม่ต้องไปทดสอบว่าฉีดแล้วมันจะเบา
ใช่ใช่อันนั้นดีที่สุด
50% หรือเบากว่านั้นจริงหรือเปล่าอะไร
อืม
ค่ะ
คราวนี้มีคนมักจะพูดถึงการฉีดเข็ม2ครับบอกว่าเข็ม2พอฉีดไปแล้วเนี่ย พวกอาการที่มันเกิดขึ้นตามมาอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยมันหนักกว่าเข็มแรกไม่แน่ใจคุณสุภัตราเป็นหรือเปล่าฮะ
แทบไม่มีอาการเลยค่ะเข็ม
โอ้
อืมโอ้ดีมาก
สองเบาบางมากค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
อืม
เบาบางแทบไม่มีอาการอะไรเลยซึ่งแบบดีมากดีมากอาการไข้ไม่มีค่ะอาการไข้ต่ำๆตอนกลางคืนไม่มีเลยค่ะ
แสดงว่าร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างดีนะครับเพราะว่าเข็ม2เนี่ยภูมิคุ้มกันเริ่มทำงานอย่างเต็ม
แสดงว่าเข็มหนึ่งเหรอ
ค่ะ
ที่แล้วนะฮะแล้ว
อ่า
ใช่ใช่ไปค่ะ
คนรอบข้างล่ะครับ
ไปทำงานได้เลย
คนรอบข้างคนที่เราไปฉีดด้วยกันรู้จักกันในพื้นที่เนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างครับเข็มแรกเข็ม2มีอะไรที่มันแตกต่างจากคุณสุภัตราไหมครับ
จากที่ฟังจากเพื่อนๆในกลุ่มไลน์หมู่บ้านที่แชร์กันที่ไปฉีดครบ2 แล้วนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ยังไม่มีใครที่บอกว่ามีอาการข้างเคียงนะคะทุกคนบอกว่าโอเคทุกคนบอกว่าฉีดแล้ว
โอ้
happy ฉีดแล้วไม่ได้มีอาการอะไรเลยค่ะคือเบาบางมากฉีดวัคซีนโควิดถือว่าเบาบางมากสำหรับผมนะคะ
อืม
ค่ะ
โชคดีมากเลยนะครับในงานนี้นะครับก็เป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันแล้วและนี่เป็นต้นทางที่มี
อืมครับ อ่า
อืม
ภูมิคุ้มกันเราจะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แบบนี้
ค่ะ
อืม
นะครับก็เชิญชวนนะครับคุณสุภัตราบอกพี่น้องประชาชนถึงการฉีดวัคซีนนิดนึงครับว่าในฐานะคนที่ฉีดแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรและอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดครับ
คือจริงๆถ้า มีวัคซีนนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ฉีดนะคะคือสำหรับผมเองผมบอกทุกคนตั้งแต่แรกแล้วว่าเราฉีดอย่างไม่มีเงื่อนไขเนาะเพราะว่าทุกคนบนโลกใบนี้เขาก็ฉีดแล้วโรคมันเป็นโรคที่จะต้อง
ค่ะ
ควบคุมกันด้วยวัคซีนนะคะในเริ่มแรกนะคะอย่างโรคอื่นๆที่เราก็ฉีดวัคซีนกันมันเป็นเรื่องปกติของนี่อยู่แล้วแล้วก็
อืม
อย่ากังวลให้มากค่ะก่อนที่จะไปก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
อืม
ดื่มน้ำคือผมเป็นคนดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชีวิตปกตินะคะไม่ต้องตื่นเต้นนะคะไม่ต้องตื่นเต้นก็อยากจะให้ทุกคนแบบคือมั่นใจค่ะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าผลเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกค่ะบางคนอาจจะแพ้ยาอย่างบุ๋มแพ้ยาบุ๋มยังฉีดได้เลยแพ้ยารุนแรงด้วยนะคะ
อืม
มันเกิดกับคนนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ทุกคนแบบ ตัดสินใจคือไม่ต้องคิดเยอะค่ะก็ฉีดนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อ
อืม
ปกป้องตัวเองแล้วก็คนรอบข้างของเราด้วยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีนกันทุกคนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อฉีดแล้วก็อย่าประมาทนะคะก็ยังคงต้องเมื่อออกจากบ้านก็ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆค่ะ
โอ้โห
ก็
ค่ะ
ครับ
จะห่างไกลโควิดได้
ครบถ้วนครับคุณบุ๋มครับขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะทั้งสามท่านสวัสดี
ขอบคุณนะ
สวัสดี
ค่ะ
เช่น
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
กันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้โหคุณสุภัทราพูดสรุปได้ดีมากนะฮะเราไม่ต้องสรุปอะไรแล้วสร้างความมั่นใจได้จริงๆนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่มั่นใจ
โอ้โห อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
ไปฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วครบ2เข็มแล้วแต่แน่นอนมาตรการต่างๆยังต้องทำอยู่นะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง
เนี่ยโชคดีจริงๆนะได้รับวัคซีนเพราะว่าอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มตอนแรกคือสมุทรสาคร
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอาละหลังจากนี้ซีโนแวคปลอดภัยและมั่นใจสำหรับเรามากๆเลย
ค่ะ อืม
ครับ
ส่วนแอสตราเซเนกาผมก็จะบอกว่าคณะรัฐมนตรีก็ฉีดกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ดูแล้วกันว่าไม่มีใครเป็นอะไรเลยแหละ
เออ
ก็เนี่ยแหละครับสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับคนในประเทศในการฉีด
ครับ
ค่ะ
วัคซีนหมู่ร่วมกัน
ครับ